มีโอกาสที่จะเห็นแบบลูกว่าไปเล่นเป็นแบบคู่รัก LGBTQ ม,กมีโอกาสไหมได้สิาการแสดงอ่ะได้หมดคือสำหรับว่าเองอ่ะเป็นนักแสดงอ่ะมันคือถ้าเราบอกว่าเราเป็นนักแสดงแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าผู้จัดเขาเลือกเราแล้วเราอ่านบทแล้วบทมันมีอะไรที่น่าเล่นมไม่มีไม่ได้มีว่าแบบต้องเป็นอะไรไม่อะไรเลยอะไรก็ได้เออเราเรู้สึกว่าเราเราเล่น เป็น L G B t Q เป็นตัวเองอเป็นอะไรก็ได้ได้หมดเป็นแม่เป็นครูเป็นป้าหรือแม้แต่กระทั่งสมมติว่าเราด้วยความที่เล่นเอ,อ่อซีรีส์วหรือว่าได้ไปเล่น Girl ์เลฟอะมันก็คือการแสดงทุกคู่ทุกคนก็คือทำการแสดงกำลังใช้ศาสตร์ของ acting เข้ามาทำให้คนดูสนุกแล้วก็เชื่อในตัวละครฉะนั้นน่ะมันไม่ได้มีมุมว่าแบบอันนี้เล่นแล้วแบบเอาจิงเฮ้ยเอาจริงจแล้วอะ ไม่ว่าจะชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงทุกอย่างมันก็คือมีความจิ้นความฟินทั้งนั้นแต่ว่าทุกอย่างมันมาจากอะไรความเชื่อในกายเป็นตัวละครแล้วก็ทุกๆคนที่เวลาเราดูกันอยู่แบบซีรีส์วายเกิร์ลเลิเขาก็ใช้ acting ใช้การแสดงจริงๆทุกคนก็เรียนการแสดง mm hmm. ฉะนั้นน่ะมันเลยรู้สึกว่าถ้าคุณพอยตัวเองว่าอยากจะเป็นนักแสดงที่ประสบความสําเร็จแล้วอะ mm hmm. บทไหน มันก็ควรจะต้องทําได้พูดแบบนี้นี่แปลว่าไปรับบทมันแล้วใช่ไหมเล่นแล้วเล่นแล้วด้วยจะได้ดูเมื่อไหร่เรื่องอะไรอุ้ยยังบอกไม่ได้ค่ะเอาเหลือความลับต้นปีแต่ดิวมาแล้วแต่เอาจริงๆนะเมียบอกว่าที่รักคุณดูแล้วอะหมอนที่บ้านพังหมดเลยจิกหมอนเอาจริงๆถามว่าดูแล้วแบบอินไหมบางทีแบบมันอินนะนี่ยมันคือมันคือศาสตร์ของการแสดงและศาสตร์ ของศิละปะในการถ่ายทอดงานภาพออทั้งนั้นแหละเราก็เรียนรู้โลกใหม่ๆนะสิ่งใหม่ๆเออเราก็เราเองเราก็เปิดใจเราก็โตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีสายวายรุ่นพ่อไหมนี่แหละเรื่องที่ฉันเล่นอยู่คือรุ่นพ่อหมดเลยอุ้ยเรื่องหน้า <laughs> รอดู